ครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับ ข่าวเด่นนิวส์สยามออนไลน์ของเรานะครับ ก็จะนำเสนอนะครับ ขอความช่วยเหลือนะครับวันนี้เราไปเจอนะครับ ผู้ที่อพยพ นะครับ น้ำท่วมนะครับ จากหน้าสวนสัตว์อุบลราชธานีนะครับ ขึ้นมาอยู่ตรง หน้าหมู่บ้านเกื้อรัตน์นะครับ ก็มีไม่เยอะครับ แต่ว่า เขาบอกว่าเขาต้องการห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำห้องสุขานะครับ ซึ่ง เวลาเขาปวดท้องตอนคืนนะครับเขาก็ต้องเดินไปไกลนะครับ แล้วก็ต้องไปขอข้าวบ้านใกล้ๆนะครับ ก็ถือว่าลำบากนะครับ แล้วก็ยังมี ผู้ป่วยนะครับที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับ เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ที่เราไปเจอในวันนี้นะครับ ก็คุณแม่นะครับเขาก็ต้องการความช่วยเหลือนะครับ อยากจะได้แพมเพิร์สนะครับ ก็ มีหน่วยงานไหนนะครับที่จะเข้าไปนะครับ ให้ความช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถติดต่อหรือว่าเข้าไปดูได้นะครับ ก็หน้าหมู่บ้านเกื้อรัตน์นะครับตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็เขาต้องการหนึ่งคือ ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำตรงนั้นนะครับเขาไปเข้าห้องน้ำไกลเขาอยากได้ ห้องน้ำสองนะครับก็คือผู้ป่วยติดเตียงนะครับ อยากจะได้แพมเพิร์สนะครับ ยังไงก็ขอฝากนะครับ ใครที่ สามารถติดต่อหน่วยงานไหนได้นะครับ ก็ขอฝากด้วยนะครับ ครับคุณแม่ครับ คุณแม่มาจากชุมชนไหนนะครับ
หมู่บ้านเกื้อรัตน์นี่แหละจ้ะ
หมู่บ้านเกื้อรัตน์อ๋อคุณแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเหรอครับ
จ้ะ
อ๋อตอนนี้ต้องการอะไรครับ
อยากได้แพมเพิร์สล่ะค่ะ
อยากได้แพมเพิร์สเนาะครับเนาะ
ค่ะ
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อคำมีกุสุมานค่ะ
อยู่บ้านเลขที่อะไรครับ
62/2 ค่ะ
62/2 ตำบลหมู่
ตำบลขามใหญ่หมู่24ค่ะ
อ๋อโอเคเนาะครับเนาะต้องการแพมเพิร์สเนาะครับเนาะตอนนี้
ค่ะ
คุณแม่ลุกได้บ้างไหมหรือว่าแค่ได้นั่งเดินได้ไหม
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้เลยเนาะแค่ลุกนั่งอย่างเดียว
ค่ะ
โอเคครับ คุณแม่ครับ ก็ขอให้หายไวๆเด้อคุณแม่เด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับ ครับพี่ตอนนี้นะครับพี่มาจากชุมชนไหนครับ ที่มาอยู่ที่นี่
มาจากชุมชนหน้าสวนสัตว์ค่ะ ก็จะมีอยู่ประมาณ6หลังคา7หลังคาเรือนค่ะ
ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเยอะไหมครับ
เยอะมากเลยค่ะ ก็คือยังประมาณสักคืบหนึ่งก็จะจมหลังคาบ้านแล้วค่ะถ้าไปเดินไปด้วยตัวเองนี่จะไปไม่ได้นะคะ ต้องพายเรืออย่างเดียวแล้วก็น้ำลึกมากค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่นี่นะครับพี่ครับก็ สิ่งไหนที่ยังต้องการบ้างครับ
ก็อยากจะได้สุขานะคะโซนตรงนี้นะคะ เพราะว่ายังไม่มีห้องน้ำพวกน้าๆกับ แม่กับพ่อถ้าปวดมากๆก็ต้องไปตรงนู้นมันก็จะไกลหน่อยนึงค่ะ หรือไม่ก็แบบจะขอเข้าใกล้ๆ เวลาจำเป็นนะคะค่ะ
ก็ได้รับความเดือดร้อนเรื่องสุขานะครับเนาะ
ขาด้วยค่ะ
นะตรงนี้นี่คือเป็นซอยอะไรเป็นจุดไหนครับ
เป็น
ตรงนี้
เขาเรียกหมู่บ้านเกื้อรัฐค่ะ
บ้านเกื้อรัฐ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แต่หนูนี่อยู่หน้าสวนสัตว์หมู่21ตรงนั้นจะเป็นของหมู่21ตำบลขามใหญ่ ส่วนน้าก็จะอยู่ตรงชุมชนบ้านเกื้อรัฐตรงนี้ค่ะ
อ๋อแต่ว่าตรงจุดนี้เขาเรียกว่า ศูนย์พักพิง
หมู่บ้าน เกื้อรัฐดงคำอ้อูค่ะ
ศ นย์พักพิงดงคำอ้อเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สิ่งที่เราขาดคือห้องน้ำ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวยังไงก็ ขอให้ น้ำลดไวๆเนาะพี่เนาะ
ขอบคุณมากค่ะอยากให้เป็นอย่างนั้นค่ะ
นะครับโอเคนะครับ
คิดถึงบ้านอยากกลับบ้านแล้วค่ะลำบากัมากค่ะ
คร บโอเคนะครับพี่ครับ
กลางคืนหนูก็ไปนอนอยู่บ้านญาติ เพราะว่า อยู่เต็นท์นี่ก็เพราะว่าพวกหนูเป็นครอบครัวใหญ่นะก็จะอยู่ตรงเต็นท์เพราะว่าเขาก็ต้องเที่ยวเข้าเที่ยวออกบ้านอยู่
อืม
เพราะ เขาห่วงของอะค่ะ เพราะว่ามันมีสิ่งของเยอะในบ้านก็ต้องไปดูของในบ้านด้วยนะคะ
อ๋อแล้วหนาวไหมครับอยู่ที่นี่ตาม
ค่ะ หนาวค่ะ หนูก็ไม่ได้อะไรมาเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ไปได้ผ้าบ้านญาติมานี่แหละค่ะคลุมหนาวมาก เพราะว่า
อืม
ออกกันมานี้ก็ได้เสื้อผ้ากันมาไม่เยอะ คิดว่าคงจะไม่หนักนะคะ
ครับ
ปีนี้แต่มันหนักกว่าปี62ค่ะ
อ๋อพี่ชื่ออะไรนะครับ
จมนะ หนูชื่ออูค่ะ ชื่อเล่นค่ะ
ชื่อจริงฮะ
ชื่อเรวดีค่ะ
นามสกุลฮะ
ชัยเสนค่ะ
บ้านเลขที่หมู่
บ้านเลขที่
299 หมู่ 24
299 หมู่ 24 แต่หนูอยู่กับพ่ออาศัยอยู่บ้านพ่อตรงหน้าสวนสัตว์ก็คือ 34 หมู่ 21 ค่ะ
ตำบล
แต่ว่าชื่อหนูอยู่ในสำเนาบ้านแม่แต่ว่าการหลับการนอนการ
อ๋อ
กินอาศัยอยู่ที่หน้าสวนสัตว์ค่ะ
ครับเป็นตำบลขามใหญ่เนาะตรงนี้
ค่ะ ค่ะขำใหญ่ค่ะ
อ๋อโอเคนะครับพี่ครับขอให้น้ำแห้งไวๆนะครับจะได้เข้าบ้าน
ค่ะ ค่ะ ขอให้เป็นอย่างนั้นมาก ๆ เลยค่ะ <laughs> อยากกลับบ้านเร็ว
ครับครับผม
ๆ แล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว
ครับครับครับโอเคครับ
<laughs> ค่ะ
อืม
หนาวก็หนาว <laughs> ขึ้นหนูเกือบตาย เมื่อคืนนี้สุดยอด หนูปวดหัวแบบ
ผ้าห่มดิ
จะขาดใจตาย
เอาไปหาผ้าห่มใจมาห่มเนาะ เปียกจ้ะ
คุณแล้วพายเรือไปเอาที่ไหนไปคุยเอาตะคงตะขาบ
ยกขึ้นมาเลยสองพื้นเปียกเจ้าค่ะ